มาแล้วครับพี่น้อง มากินกุ้งกันครับ โคตรเผ็ดเลยครับพี่น้อง นี่ครับ กุ้ง ข้าวผัดกับกุ้งแล้วก็ซีฟู้ด มากินกันเลยครับ อาจจะลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่าผมใช้ไฟฉาย นี่นะครับ จิ้ม
โอ้โห เนี่ย
มา one two three ขี้แตก อร่อย อร่อยมาก แม่ผมให้อีกแล้วครับ วันนี้นะครับ นี่ ใหญ่ ก็จิ้มซีฟู้ดไปเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สวบ อร่อยครับ
ปานนั้นก็ยังกิน
กินข้าวผัดแก้เจ็บท้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาปวดขี้ ปวดขี้แตกพรวดๆ อร่อยมากๆ เลยครับพี่น้อง มาอีกแล้วนะครับ กุ้ง กุ้ง กุ้งเกิงกั้งซิ่ง โอ้ย เอาอันนี้มันออกก่อน มานะครับ พี่น้อง ตุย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  กุ้งยั่วครับ อร่อย อร่อยมากเลยครับ คลิปนี้เราก็จะกินจนกว่ากุ้งจะหมดเลยนะครับ ซึ่งมันก็หมดแล้วต่างหากอะ เอาคืน กุ้งหมดแล้ว กุ้งมาดิ
ถ้ากินข้าวเสร็จ ป๋าเซ็นเบียร์ค่อยดู 13 เกมสยอง
คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย